ซีรีส์ใหม่เริ่มต้นณบัดนี้ บนโลกนี้มีแค่ฉันที่มีตัวตน ต่อให้ฉันแหงนหน้ามองกระจก ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครสนใจใยดีฉันสักคน เรื่องราวอันอ่อนไหวระหว่างชายหนุ่มผู้มีบาดแผล เด็กหนุ่มและเด็กสาว หัวใจที่แตกสลายถูกประกอบให้กลับมาเชื่อมกันอย่างรุนแรงด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็น ขยะพวกนี้เริ่มกินเนื้อที่ในห้องซะแล้วสิ จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม ถ้าขยะไร้ค่าอย่างฉันนอนอยู่กลางวงขยะไร้ค่าเหมือนกันแบบนี้ ถ้าเป็นตอนนี้จะตาย ไม่ได้ ทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันเห็นข่าวนั่นในนิตยสารเมื่อวันก่อน เกือบสร้างปัญหาให้ผู้ดูแลซะแล้ว รีบทำความสะอาดก่อนดีกว่า หมดแล้วหมดซะแล้ว ต้องออกไปซื้อก่อน อาโออิซัง คุณอาโออิซังอยู่หรือเปล่าครับ ผมเอาจดหมายมาส่งอยู่ครับ เซ็นตรงนี้ด้วยครับ พัสดุลงทะเบียน ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ โอ้อาโออิคุง ฝนตกไม่หยุดจนทำเอาหดหู่ไปเลยว่าไหม คุณผู้ดูแล พอดีว่าฉันลืมของนะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเธอช่วยจัดเอกสารของบริษัทฉันอีกได้ไหม ทำงานในห้องเหมือนเดิมก็ได้ ถือว่าเป็นการทำงานจ่ายค่าห้องแล้วกันนะ ขอบคุณครับ ผมจะพยายาม ขอโทษที่รบกวนอีกนะครับ อาโออิคุงเธอชอบพูด ขอโทษที่รบกวนตลอดเลย แต่ฉันก็ให้เธอทำ เพราะถือว่าเป็นการจ่ายค่าห้องด้วยนะ คนทำงานไม่ค่อยพอนะ เธอช่วยได้มากเลย ไม่ต้องรู้สึกขอโทษหรอกนะ นี่ก็เข้าปีที่ 7 แล้ว ที่ฉันพยายามมาอยู่คนเดียว ฉันขังตัวเองอยู่ในห้องเช่านี้มาตลอด ฉันออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ 16 เพราะไม่อยากเป็นภาระให้ครอบครัวตอนอายุ 20 เลยออกจากบ้าน ฉันคิดว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับโลกภายนอก แต่สุดท้ายฉันก็ดันมาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดฉันไม่ได้เจอคุณผู้ดูแลที่นี่ ฉันก็คงจะตายไปแล้ว แต่ว่าโลกใบนี้ตายไปอาจจะดีแล้วก็ได้ แต่ฉัน แม่ส่งจดหมายมาทำไม หาฉันตั้งหลายรอบตลอดทั้งปี แต่ฉันไม่เคยเปิดอ่านเลย ฉันน่าจะบอกสารทุกข์สุขดิบบ้าง แม่จะได้เลิกส่งมา แต่ฉันก็ไม่ตอบแม่เลยสักครั้งที่แม่ส่งจดหมายมา ไม่ดีเลยแฮะ ฉันหดหู่กว่าเดิมซะอีก ห้องแบบนี้ก็ช่วยให้ฉันดีขึ้นเลยสักนิด ทำความสะอาดสักหน่อยน่าจะดีกว่า หัวใจของฉันถูกประกบกันไว้ด้วยเส้นด้าย มันยังไม่ยอมแพ้ ทั้งจมดิ่งและล่องลอยไปมา นั่นแหละคือชีวิตของฉันในแต่ละวัน ฉันจะออกจากโลกใบนี้ไปให้ได้ในสักวัน ความรู้สึกนี้ในอดีตอันห่างไกลคงอยู่ภายในใจของฉัน ตราบใดที่เส้นด้ายนี้ยังเชื่อมหัวใจฉันไว้ด้วยกัน ฉันก็จะใช้ชีวิตต่อไปจริงๆ ไปห้างตรงนั้นจะถูกกว่า ใช้เวลาเดินแค่2 นาทีจากห้องเช่า ที่นี่คือสุดขอบโลกของฉัน ยินดีต้อนรับค่ะ เวลาแบบนี้คนน่าจะเยอะ รีบซื้อถุงขยะแล้วรีบกลับดีกว่า ฮะ น่ารักอะ อยากได้จัง เดี๋ยวก่อนสิ ผู้ชายนี่ซื้อไอ้ของพันนี้ ไม่ดูน่าสงสัยหรอ แต่ว่า นั่นใช่อาโออิคุงหรือเปล่า เห็นไฟก็รู้เลยว่าเป็นนายอาโออิ ทาเคมิยะ นายชื่ออะไร ฮะ อาโออิ ชิซุกิ ฉันทาเคมิยะ คานาตะ มาเป็นเพื่อนกันไหม เพื่อนเหรอ ก็ได้อยู่หรอกเจ๋ง ฉันไม่รู้จักใครจากมอต้นเลยอะ อาโออิคุง นี่รอเหมือนไอดอลเลยนะ ฉันอยากทักทายนายมาตั้งนานแล้ว อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเอาจริงดิ หมอนั่นชื่อโทบะ อย่าไปยุ่งดีกว่า เราอยู่มอต้นที่เดียวกัน แต่หมอนั่นมันเป็นพวกตัวปัญหา เอ๊ะ แต่เมื่อกี้นี้นายบอก โอ้ เมื่อกี้นี้ ฉันหมายความว่าไม่รู้จักใครดีๆจากมอต้นเลยนะ งั้นเองเหรอ ทาเคมิยะ คานาตะ เราเป็นเพื่อนกันตอนฉันเข้าเรียนตอนม.ปลาย เขาเป็นเหมือนคนที่ฉันไม่เคยเจอมาเลยสักคน เอาอียื่นมือมา อะไรอะ ฉันให้นาย ฉันซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเมื่อเช้า แต่นี่มันของเล่นเด็ก ถึงจะน่ารักก็เหอะ แต่นายชอบของแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ฉันเห็นนายใช้เครื่องเขียนน่ารักน่ารักด้วยนี่ ฉันใช้แต่ที่ที่คนอื่นไม่เห็นนะ รู้ได้ไงฟะเนี่ย ฉันไม่ชอบสักหน่อย ไม่เห็นต้องโกหกเลย ไม่ใช่เรื่องแย่สักหน่อย ทาเคมิยะอยู่ข้างฉันเสมอ จนฉันคิดว่าจะเป็นแบบนั้นตลอดไป ทาเคมิยะคุง ตั้งแต่เปิดเทอมมานายยังไม่คุยกับฉันเลยนะ ทำไมถึงเมินฉันล่ะ ก็นายหาเพื่อนเป็นเด็กโรงเรียนอื่นแล้วนี่นะ ทำไมไม่มาอยู่กลุ่มเดียวกับฉันล่ะ เอ๊ะเอาจริงเหรอ โทบะ ทาเคมิยะเคยบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขา ไปเรียกคนอื่นมากันเถอะ อาโออิช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยอาโออิ ตาเคมิยะไปกันเถอะ โทษทีไว้คราวหน้านะ อะไรของมันวะ นั่นอาโออิไม่ใช่หรออยู่ห้องเดียวกับเรา ไม่ค่อยเด่นหรอก แต่ป๊อปใช่ย่อยชิน่ารำคาญจริง หลังจากวันนั้นทุกอย่างก็ได้เริ่มขึ้น งี่เง่าชะมัดอาโออิอรุณสวัสดิ์ โอ้อาโออิฉันขอโทษ แง่สิ เขาคงไม่อยากมายุ่งเกี่ยวด้วยอีกหรอก หลังจากวันนั้นเราสองคนก็เลิกไปไหนมาไหนด้วยกัน มันก็ช่วยไม่ได้ เขาคงไม่อยากโดนไปด้วย ฤดูร้อน ผ่านไปฤดูใบไม้ร่วง จนสิ้นสุดฤดูหนาว ฮ่าฮ่า รีบออกไปกันเถอะ หนาวชะมัด ฉันคงเสียสติไปแล้ว เพราะหวังไว้ตลอดเวลา ว่าถ้าฉันทนสถานการณ์แบบนี้ได้ สักวันหนึ่งชีวิตของฉันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เอาอี ให้ตาย เปียกโชกแบบนี้แล้ว น่าสงสารชะมัด พวกนั้นเล่นแรงเกินไปแล้ว ทาเคมิยะ กลับไปเป็นเหมือนเดิม จริงๆแล้ว ฉันมีอะไรจะบอกนะ ขอบคุณนะ ที่มาแทนที่ฉัน อะไรนะ โทบะเล็งฉันมาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว แถมเรายังอยู่ม.ปลายที่เดียวกันอีก แต่เขาเรียนสายวิทย์คณิต ส่วนฉันเรียนสายภาษา ถ้าอยู่ห่างเขาไว้สัก2 ปี เขาน่าจะลืมฉันไป ทีนี้ฉันก็ลองคิดดูว่า ต้องทำยังไง ถึงจะออกห่างจากหมอนั่นได้ แล้วฉันก็ได้คำตอบ ในช่วงพิธีเปิดคาบเรียน คนแบบที่โทบะเกียรติที่จะมาแทนที่ฉัน ต้องขอบคุณนายเลยนะ ที่ทำให้ฉันผ่านได้นี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะ ขอบคุณนะ ณช่วงเวลานั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจแตกสลาย เมื่อกี้นี้ เห็นก็คิดว่าน่าจะใช่ แล้วพอนายมองของน่ารักน่ารักตรงนั้น ก็ยิ่งแน่ใจว่าเป็นนายแน่ๆ ไม่เจอกันนานเลยนะ ฉันเป็นพนักงานบริษัทนะ ลูกค้าฉันอาศัยอยู่แถวนี้ หลังจากออกจากโรงเรียนแล้วนายเป็นยังไงบ้าง ดูๆแล้วเหมือนนายจะว่างงานนะ ใช่เหรอถามจริง เอานะไม่เป็นอะไรหรอก มีอย่างอื่นให้ทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย โอเค เข้าใจแล้ว ฉันกลับละ เลิกทำตัวน่าสงสารสักที ขอฉันพูดหน่อยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนาย ไม่ใช่ความผิดฉัน เป็นความผิดของนายเองนั่นแหละ เส้นได้ขาดซะแล้ว หัวใจฉันเอง ขอบคุณมากค่ะ ก็แตกสลายเช่นกัน เอาอีกคุงออกไปข้างนอกมาแล้ว ฉันจะไปทำงานแล้วนะ เอาอีกคุง ฉันจะออกจากโลกใบนี้ให้ได้ในสักวัน สักวันเหรอ ฉันมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉัน วันนั้นคงไม่มีวันมาถึง ไม่มีวันออกจากโลกใบนี้ได้หรอก ถ้าฉันยังเป็นแบบนี้อยู่ ฉันก็ไม่มีวันก้าวเดินไปข้างหน้าได้ ถ้ายังเป็นตัวเองแบบนี้ โอ้ย เจ็บไปหมดเลย แต่ถ้าตายแล้วจะรู้สึกเจ็บหรอ ฉันตายแล้วเหรอ ฮะ ใครนะ หน้าตาดีจัง เทวดาเหรอ งั้นหรือว่าที่นี่จะเป็นสวรรค์ มีนางฟ้าอยู่อีกตนด้วย ณ ตอนนั้นฉันยังไม่รู้ตัว ได้ที่ขาดไปแล้วกับเชื่อมหัวใจฉันอีกครั้ง แต่ว่าหัวใจดวงนั้นไม่ได้อยู่ที่ร่างเดิม
โศกนาฏกรรมหรือเรื่องตลกหรือความจริงกันแน่นะ
君にもらった愛はどこに捨てよう。